คิดว่าน่าจะประมาณอายุสิบห้าปีไปเจออาจารย์สุรักษ์ครั้งแรกเนี่ย ในงานที่อาจารย์สุรักษ์ไปพูด ที่สวนโมก กรุงเทพ ในงานเจ็ดสิบสองปีเจ้าคุณประยุทธ์ ก็คือผมได้เข้าไปช่วยงานอาจารย์ครั้งแรกครับก็คือเป็นสารณียกรของปัจจริยสาร เหมือนตอนนั้นอาจารย์สุรักษ์ไล่ สารณียกรคนเก่าออกหรือยังไง ผมชอบงานอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก่อนหน้านี้คือผมก็เคยทำงานบรรณาธิการมาเล็กๆน้อยๆดังนั้นเออการที่ได้มาทำงานนี้ผมก็รู้สึกว่าไอ้มันดูเป็นประสบการณ์ที่ที่ดีมากถ้าได้ทำก็เลยรับปาก อยู่สี่เล่มครับแล้วก็ออกเพราะว่าก็นั่นแหละอาจารย์สุรักษ์ชอบเขาเรียกว่าโทรตามจี้ตลอดเวลา แล้วแล้วไอ้ฉบับสุดท้ายเนี่ย ผมจิตตกเลย ตอนนั้นแบบ ตอนนั้นผมก็ยังอายุยังน้อยๆอยู่นะก็เลยแบบ อาจารย์ให้ไปขอหน้าปกท่านผู้หญิงพูนสุขจากลูกของ ลูกของศิลปินแห่งชาติผู้หนึ่ง โทรไปขอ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 แล้วก็คือลูกเขารับโทรศัพท์แล้วลูกเขาก็ด่าสอศิวรักษ์ให้ฟังแบบเขาจะไม่ให้ความร่วมมืออะไรผมเลยอะ แบบด่าว่าสอศิวรักษ์เป็นคนแย่งงูอย่างนี้ แล้วก็ด่าผมด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วผมก็เลยไม่ค่อยกล้าขอแล้วจากนั้นอาจารย์ก็โทรมาอีกจะมาทวงเอาให้ได้เลย ผมก็เลยเออไม่ไม่ทำแล้วหนังสือมัน เครียดส่วนใหญ่ที่คุยกับอาจารย์ผมคือผมก็สนใจเรื่องเจ้าเพราะว่าคืออันเนี้ยมันจะค่อนข้างพิเศษหน่อยคือเวลาถามอาจารย์อาจารย์แกจะรู้อะไรที่มันเป็นแง่มุมที่น่าสนใจ ส่วนถ้าไปถามเรื่องบางทีไปถามเรื่องการเมืองหรือว่าถามเรื่องให้วิเคราะห์สถานการณ์เนี่ยมันจะได้คำตอบที่เรียกว่าอะไรมันทั่วไปเกินไป ผมก็เห็นแกแสดงทัศนะยังไงมันก็จะคล้ายๆกัน แต่ถ้าไปเอ่อไปแง่ในแง่มุมตัวบุคคลอย่างเงี้ย แกจะแกจะชอบแกจะรู้รู้หลายอย่างผมก็เลยชอบถามในเรื่องนี้มากกว่าอ๋อเมื่อก่อนนี่ผมค่อนข้างนิยมสอศิวรักษ์มากนะแต่นี้ผมไม่ค่อยนิยมสอศิวรักษ์แล้ว เพราะว่าสอศิวรักษ์ บางทีก็ ดู แก่ไปหน่อย เดี๋ยวนี้ ความคิดความอ่านแล้วก็พละพละกำลังวังชาไม่ค่อยมี เท่าไหร่โหตอนนั้นผมไปเนี่ยผมยังเห็นอาจารย์สุรักษ์ค่อนข้าง ดูมีชีวิตชีวาดีนะคือ ไปนู่นไปนี่ไปพูดอย่างเงี้ยว่าคือคนที่อายุเยอะๆอะไรเงี้ยควรจะมีกัลยาณมิตรที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย ไป พูดคุยและไปท้าทายบ้าง แต่ที่เห็นเดี๋ยวนี้คือไม่ค่อยมีคนกล้าท้าทายอาจารย์สุรักษ์เท่าไหร่หมายถึงว่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาอะไรเงี้ย ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยพูด อ่าหรือว่าหาเรื่องที่มันเป็นประเด็นอะไรเงี้ยที่น่าสนใจไปพูดคุยเท่าไหร่ บางทีส่วนใหญ่คือผมเห็นน่ะหลายๆคนผมก็รู้จักก็คือแบบรับคำสั่งอาจารย์สุรักษ์อะไรอย่างเดียวเลยอ่ะเพื่อนๆผมก็มีใช่ไหม ซึ่งผมว่าแบบนี้มันไม่ใช่หรอกมันต้องทำให้อาจารย์ได้ได้อ่าได้ทำงาน สิ่งที่อาจารย์สุรักษ์ทำให้เราคือแกพยายามจุดประกาย หรือพยายามสร้างแรงบันดาลใจ ในข้อเขียนต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่มารู้จักอาจารย์สุรักษ์ ได้มาจากการอ่านข้อเขียนแกคือข้อเขียนของแกเนี่ยแกจะปลุกเร้าพลังทาง มโนธรรม หลายๆอย่างที่อาจารย์ทำยังมีประโยชน์และประสบการณ์ที่แกเคยทำงานในอดีตแม้อาจจะเดี๋ยวนี้เรียกว่าไงล้าสมัยไปบ้างแล้วหรือบางทีเนี่ยการทำหนังสือเนี่ยที่แกชอบทำนักหนาเนี่ยหรือทำโอ้ยผมว่าบางทีก็ต้องเลิกบ้างนะ เช่น ทำนิตยสารบางเล่มอย่างนี้ใช่ไหมโห คือบางทีมันมันต้องทำอะไรให้มัน มันไปไกลกว่ายุคแกคือแกะกรอบวิธีคิดของแกมันแบบนี้มันมันไม่มีคนอ่านแล้ว อาจารย์เนี่ยเสนอแง่มุมอุดมคติที่สำคัญ ให้กับ สังคมของเราหรือว่าให้กับตัวผมก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ในแง่ที่ตั้งศีลธรรมมันค่อนข้างสูง เช่นเราต้องรับใช้คนอื่นมากกว่ารับใช้ตัวเราอะไรเงี้ยและส่วนหนึ่งคือผมเห็นว่าอาจารย์สุรักษ์หลายครั้งแกทำงานแบบปิดทองหลังพระ หลายๆเรื่องเหมือนกันไม่ได้เปิดเผยเท่าไหร่หรือไม่ได้ประชาสัมพันธ์ คนก็จะไม่รู้หรือว่าความที่แก เรียกว่าแกก็มีความจงรักภักดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย แกทำงานหลายๆเรื่องโดยที่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนรักเจ้าแบบเปิดเผยอย่างเงี้ยผมว่ามัน เนี่ยผมอยากให้แง่มุมแง่มุมส่วนเนี้ยในสังคมไทยรู้ก็คือว่าแกเป็นคือคนที่ทำงาน คือเรียกว่าอะไรดีก็คือคนที่ไม่ได้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องพูดพูดโปรโมตตัวเองนัก ว่าตัวตัวเองเป็นคน รักเจ้าหรืออะไรเงี้ยแต่ทำทำให้เห็น